ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะฮะ
ฮะ อัน จังเอาหน้าใส่ ไหนเด้อ ใส่ตัวใด
เปิดฝานั่นน่ะ
บ่ซ้ำกันเนาะ
อะไรอีกบาดนี้ เอาลงไปเลย
อยากลงหรือเปล่า
ไม่
ไม่
เอาลงไปเลย เอามินน้อยลงด้วยเลย
ไม่ ไม่ ไม่เลยสิ
ใช้ว่าไปนอนน่ะตื่นแล้วบ่
ตัดเฉย ข้านตัดเอาจัง
นอนแล้วบ่ อาปะแชะปะแชะ อาปะแชะปะแชะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ อาปะแชะปะแชะ
ไม่ได้เอาแบบนี้แล้วก็ตัด นี่ ใช้ไว้นี่ โอ้ย พอแล้ว ปูน
ผสมปูน
โจกทางใดได้โจกทางใดได้ มา เอาจับไป
เอาหินลงไปค่ะ อย่าไปใกล้นะ ค่ะ อย่าไปนะเดี๋ยวตกลงไปนะ
<laughs>
ยายชี้ทำอะไร ฮะคือไปนั่นกันอยู่คือว่าไม่รู้ โอ้
ได้เยอะก็ยกขึ้นนั่นนึงเจ้าก็จับได้แล้วก็ต้องห่วง
ย ลุกแล้วไปน้ำกันบริจัก
โอ้ยกขึ้นได้จังนี่นะฮะ
ก็หนูไม่บอกนะว่าไปไหน
แต่มือจับซอย
เออ เอาก็เดินมาที่กัน มาไหนอ่ะ ไหนมาไปแอน มา หนึ่งสองสาม
จับให้มันรอบเลยไหมคนน่ะคุณ
อาปะเจืออาปะเจือนะอาปะเจือ
ไว้ว่าเชื่อเอาได้ เชื่อ
อาปะเจือนะอา กินก้อนหินเลย เอาก้อนหินกินก้อนหินเลยอ่ะ มา อาปะเจือนะอาปะเจือ อาปะเจืออาปะเจือ บอกเอา
ภาคร้ายถึงคอย
ลงไปเอาเลย ลงไปเอาเลย
สวัสดี FC นะคะทุกท่านเลย ผสมปูน
ไปจกเลยเอาแกมแรงมาจกแน่ เอาก็แรงเจ้ามาจกแน่
อันนี้ของข่อยมันบอก อันนี้ของข่อยหรือของเจ้า เหรอ จ้า
แม่เด้อ
ฮะ อะไรนะ พ่อเราบอกภาษาไทย
เออเป็นฝาแบบเขานั่งเนี่ยเขาสวมตัวได้นะ
อ๋อเราต้องให้
แบบนั่งจะโค้งสินะเออแบบฝาตัวนั้น
ภาษาผสมนะภา ษามีความรู้เรื่องนี้มาก่อน เพราะว่าเขา ต้อง
แม่นบ่เนาะแม่นตัวนี้บ่
นี่นะ
ตัวนี้บ่
นี่เลย
เอ้า เอาปูนปิดแล้ว
พอแล้ว
พอ จอทางนี้จอทางนี้เอาก็ต้องงัดขึ้น
เดี๋ยวลูกคือเขา
อืม
เราทะลุเลยมันหนัก
แล้วเหยียบเกียร์เหยียบเกียร์ลูก
อีหลี อีหลี ตัวนี้ก็จอหันเลย จอคอเขาลง
ดูฝีมือดูฝีมือ นะดูฝีมือ นะฝีมือ
ก็หันรถเขาบอกว่างัดขึ้นกว่าตัว
นี่ดูฝีมือ
อ๋อมันเนี่ยพอเห็นเนี่ยมันหนามันระดับมันน่ะ
อ้าวแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มันต้องเห็นระดับนะเอา
แจ๋วแจ๋วเลย
อันนะ
คอทอกันอยู่
มา
คอมันทอกันอยู่
เห็นไหมนะคะ
บ่มา
จะเสร็จแล้ว
นักกว่ามูสุดตัวนี้นะ
บ่ ปล่อยมันหนักเอาลงกันสองคนมา
แล้ว รู้
เอาเลยพี่น้องมา
อ๋อ
ต้องยกบ่ได้ได้ปล่อย
โห นี่เก็บนี่เก็บนี่แล้วเก็บนี่
เสือ เสือ
เก็บนี่อยู่เด้อลุงเด้อ
เดี๋ยวเรียกเสือก่อน
อยู่ที่หลังมันนานเลยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเสือเสือ
เสือ
เสือเสือช่วยลุงแป๊บหนึ่งเสือ
บอกคือว่า
เอาอะไรเอาเนี่ยหมอนนะเอาหมอนนะเอาหมอน
มันลงแล้ว
โอ้ยลงมายากลงนะ
อีบึ้มอีบึ้มดู
พอแล้วเฮ้ย
เนาะ
ค่อยๆลงมา
จ้า เออเก่งเก่ง เออ
ไปนอนนอนยัง
มันคือเอาคมหัน
ฮะ
คมหางมันหูตา
ไม่ว่าง่วงนอน
กดอะไรนี่
คมตะแรง
ไปนอนยัง
อย่าไปแน่มันคนอื่น
เออ
ทีมออยไทยเสือเสือของออยไทย
เอาหนึ่งสอง โอ้ รักกระดอกรุ่นนี้
โอ้สวยมากเลย สวยสวยนี่นี่นี่
เอาหมดตัวนี้มันจะมาละยังจะมาเล็งอยู่
เราขอพักเลยนี่
จะมาเล็งทำไมเอาลงมา
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ ไม่เป็นนาน
เจ็ดมันนั่งขี่เด้
แต่ต่อคนบ่เอาขึ้นได้เลย
เสือลงไปเสือ
เป็นโรคตับ
เสือลงไปนี่ ลงไปเจาะ
อ่าน มาทีหลัง
ผู้ใดว่าที่ขี่ปฐมฤกษ์ผู้ใดมาแม่
ห้องน้ำหญิง
ไม่น้อย
มีน้อย น้อย
ไม่น้อย ลงไป
ที่หน้าบอก ที่หน้าบอก
เอาคลิปอันเอาคลิปมาด้วยเสือ ก้อน
ไปแล้วบอกลุงเสือ
ขี้ก้อนอยู่เลย
ตอนตี
ไปแล้วบอก น่าอร่อยนะ น่าอร่อย
ชิม
ลองคิดดูว่าเหมือนเค้กสมูทตี้สมูทอะไรเงี้ยเนาะ
รู้อยู่
เห็นได้
ฮะให้ตา
กูอยู่ห้องนู้นกูอยู่บ้าน
เอ้ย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  เอา
นี่นั่นไง
นี่พี่